คณะพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงจากศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้และศูนย์ปฏิบัติธรรมสะเดาจังหวัดสงขลา นำโดยพระพรหมสรร อภิวัฒโน ได้นำสามเณรที่เข้าร่วมโครงการอบรม โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในครั้งนี้นะครับมีจำนวนผู้เข้าอบรมจำนวนกว่า หนึ่งร้อย รูปทีเดียว ได้ร่วมกันทำกิจกรรมก่อนจบโครงการ ในการเดินธรรมยาตราเพื่อโปรดญาติโยม โดยเส้นทางนะครับเริ่มต้นที่วัดแหลมพ้อ จนกระทั่งถึงสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญของสามเณรนะครับที่ได้เป็นเนื้อนาบุญให้แก่ศรัทธาสาธุชน ภาพแบกกลดและสะพายย่ามออกเดินธรรมยาตราของสามเณรนะครับ เต็มไปด้วยภาพของความสงบเสงี่ยมสง่างาม ทำให้ผู้ปกครองรวมไปถึงผู้ที่ได้พบเห็นก็ต่างปลื้มปีติเบิกบานใจทีเดียวครับ สำหรับการเดินธรรมยาตราในครั้งนี้นะครับ นอกจากเป็นการฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะเป็นสามเณรแท้ที่โลกต้องการแล้ว เป็นการฝึกฝนความอดทนให้แก่สามเณรอีกด้วย อีกทั้งเมื่อญาติโยมนะครับได้เห็นสามเณรเดินธรรมยาตราผ่าน ต่างประนมมือถวายการต้อนรับด้วยความประทับใจ และที่สำคัญนะครับในการเดินธรรมยาตราครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันครับของเครือข่ายบวร ทั้งบ้านวัดและโรงเรียนอย่างแท้จริง โดยสามเณรเองต่างตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดทีเดียวครับ โครงการนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชุมชน ทำให้ช่องว่างระหว่างบ้านวัดและโรงเรียนถูกเติมเต็มด้วยศีลธรรม นอกจากนี้ยังเกิดภาพบรรยากาศของความประเสริฐที่เรียกว่าการเห็นอันประเสริฐนะครับ หรือเรียกว่าทัศนานุตริยะ และยังเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมหาศาลแก่พระพุทธศาสนาสังคมและก็ประเทศชาติทีเดียวครับ